สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่เร่งนะครับวัดดงแขวนนะครับ ข้างบนนะครับ ซ้อนท่านอยู่ข้างบนก็คือหลวง หลวงปู่เคลือบวัดหนองกระดีอาจารย์ท่านนะครับผมเคยคุยกับหลวงปู่เร่งแล้วนะครับหลวงปู่เร่งท่านบอกว่า นะครับ พ่อเคลือบนะสอนท่านองค์เดียวนะฮะไม่ได้สอนไม่ได้ถ่ายทอดวิชาใครเลยนะครับ ท่านเสกวัตถุมงคลไหนก็ นะครับปืนแตกหมดแล้วนะครับยิงไม่ออกนะครับ ยิงไม่ออกนะครับเหรียญนี้ออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเป็นกระไหลทองนะครับ เป็นกระไหลทองนะครับ นะท่านก็คงมีวัตถุประสงค์ให้เรียกทรัพย์ก็เลยเขียนว่าเป็นเรื่องรุ่นโภคทรัพย์นะ นะจากนั้นศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับหลวงปู่เร่งวัตถุมงคลท่านนะครับ ยอดนิยมนะครับจากร้านนี้ขายหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงตลอดนะครับ นะหมดไม่เคยเหลือนะ หลวงปู่เร่งเนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยเป็นศิษย์นะสายหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรม นะศิษย์สายหลวงพ่อสุพจน์เนี่ยเขาชอบลองยิงของเหนียวนะวันหนึ่งเขาก็ไปเอา นะครับ นะไปนิมนต์หลวงปู่เร่งมาเสกคู่กับ หลวงพ่อสุพจน์แล้วก็เอาตะกรุดท่านมาลองยิงปรากฏว่าไม่ออกนะครับก็เป็นฮือฮา นะพวกเราก็เลย นะครับไปกราบหลวงปู่เร่ง นะครับด้วยนะครับเป็นเป็นเป็นอาจารย์อีกองค์นั่นเองนะครับ ก็เคยเข้าไปคุยกับท่านหลายอย่างนะครับท่านก็เคยเล่าว่าหลวงพ่อจ้อย วัดศรีทรงธรรมเนี่ยย่นระยะทางได้อะไรต่างๆนะครับผมก็เคยคุยกับท่านนะครับ เคยคุยเรื่องเอ๊ะสะเดาะกุญแจกุญเจอเอ๊ะทำไมบางครั้งสะเดาะได้บางครั้งสะเดาะไม่ได้เขาบอกอ๋อต้องจิตต้องนิ่งนะครับ การใช้พระคาถาต่างๆจิตต้องนิ่งรวมเป็นหนึ่งนะครับ นะ นี่ท่านกราบผมท่านกราบท่านนะฮะ ด้านหลังเหรียญก็เป็นยัน วัดดงแขวน อำเภอสว่างอารมณ์อุทัยธานีไปกราบท่านบ่อยนะตอนหลัง แต่ตอนหลังท่านก็ละสังขารไป นะครับ ก่อนละสังขารเนี่ยมีเรื่องแปลกหลวงพ่อสุพจน์ก็บอกว่าเออเป็นห่วงหลวงปู่เร่งนะ ผมก็ยังงงเอ๊ะก็ยังท่านท่านยังทำกองเนี่ยจะไปเป็นห่วงสุขภาพมันก็แข็งแรงแต่สักพักไม่นานนะเดือนสองเดือนเองท่านมรณภาพเลย หลวงพ่อสุพจน์ท่านเห็นอนาคตนะครับผม ท่านมีอนาคตสังขยานนะ หลวงพ่อสุพจน์ท่านอย่างนั้นนะครับ มันท่าน ไหว้ได้ทั้งสององค์นะวัตถุมงคลทั้งสององค์น่าใช้คงกระพันเหมือนกันนะครับใครที่ห้อยแล้วต้องการพวกคงกระพันชาตรีใช้ได้ดีเลยนะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ